สวัสดีจ้าพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่าน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตราคาล่าสุดของมันสำปะหลังประจำวันที่ 14 กันยายน 2566 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคามันสำปะหลังมาฝากพี่ๆน้องๆชาวไร่มันสำปะหลังได้รับทราบกัน ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ให้ด้วยจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เราไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับราคามันสำปะหลังล่าสุด หัวมันสดจังหวัดนครราชสีมาเชื้อแป้ง 25% ราคาอยู่ที่ 3 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 3 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมาเรามาเช็คกันต่อกับราคามันเส้นคลังสินค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ราคาอยู่ที่ 8 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 9 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม มันเส้นคลังสินค้าจังหวัดชลบุรีราคาอยู่ที่ 8 บาท 50 สตางค์ถึง 9 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาสุดท้ายที่จะแจ้งได้แก่แป้งมันคลังสินค้ากรุงเทพและปริมณฑลราคาอยู่ที่ 18 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ